วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ณ ชั้น 8 อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ ช่อง 3 ร่วมกับ BEC เทโร แถ ลงข่าวมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2013 เปิดเวทีค้นหาสาวงามเพื่อชิงมงกุฎเพชรและรางวัลกว่า 11ล้านบาท
Miss Thailand World ปี 2013 ในคอนเซปต์งามอย่างมีคุณค่างามสู่สายตาอาเซียนอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับวันนี้ผมกิติพันธ์ทิตยกุลนะครับทำหน้าที่พิธีกรชายนะครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์
ค่ะฮันนี่ชลพรรษานาเรล่านะคะ
ไทยทีวีสีช่อง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆที่วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยนะคะ
3 ร่วมกับบริษัท BEC เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ครับ
Distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good afternoon to all of you and a very warm
มหาชน จัดแถลงข่าว การประกวด
และก่อน
welcome.
มิสไทยแลนด์เวิลด์ 2013 ภายใต้แนวคิด
อื่นเลยนะครับเราต้องขอแนะนำแขกผู้ใหญ่นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
งามอย่างมีคุณค่า
ที่ถ้าหากว่าขาดแขกเหล่านี้แล้วงานประกวด
งามสู่สายตาอาเซียนเพื่อเฟ้นหาสาวงามอายุ
Miss Thailand World นะครับอาจจะไม่มีขึ้นก็ได้นะครับ
17-24 ปี
ใช่ค่ะ
ท่านแรกนะครับคุณไรอันแอลมาค่านะครับกรรมการผู้จัดการ
ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวดเวทีระดับโลก
บริษัท BC Tero Entertainment จำกัดมหาชนนะครับ
มิสเวิลด์
Introducing you to our very special guest, Mr.
2013 ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้
Brian Markar, Managing Director of BEC Tero Entertainment.
ณเมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซี
Also today, we are very pleased to have with us Mrs.
ย
Julia Morley, the Chairman and CEO of Miss World Limited.
และท่านนี้นะครับถือว่าเป็นแขกสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ถ้าไม่มีท่านนี้นะครับก็จะไม่มี Miss World เช่นเดียวกันนะครับ เธอก็คือคุณจูเลียมอลลี่นะครับประธานบริหารของ Miss World Limited นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่ามาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในรอบ 60 ปีของการจัดงาน Miss World แต่ว่าสำหรับ Miss Thailand World นั้นในรอบ 28 ปีนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพี่จ้อคะรู้สึกพี่จ้อเห็นบรรยากาศเนี่ยยิ้มแย้ม เพราะว่าวันนี้มีสาวงามระดับโลกมาร่วมงานด้วยนะคะ
บรรยากาศการแถลงข่าวเป็นไปด้วย ความยิ่งใหญ่
And also it's a very, very good opportunity for all of us to warmly welcome the reigning
ประกอบด้วย แขก พิเศษจากต่างประเทศ คือคุณจูเลียมอลลี่ประธานบริหารและ
Miss World, Miss Yu Wenxia.
ประธานกรรมการมิสเวิลด์ลิมิเต็ด และมิสหยู เหวินเซีย
ค่ะก็ให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพกัน
มิสเวิลด์ปี
ครับ
สักนิดนึงนะคะ
2012ชาวจีนวัย 23 ปี
ทั้งสองท่านนี้ก็เพิ่งกลับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับในหน้า
ให้เกียรติเข้าร่วม
ค่ะ
หนังสือพิมพ์คงจะเห็นว่า
งาน นอกจากนั้น
น้องๆสาวงามของเรา Miss Thailand World ทั้ง 4 ท่านนะคะตั้งแต่ปี 2007 2009 2010 และ 2011 ค่ะ
ยังมีส้มธรรมรสใจชื่น มิสไทยแลนด์เวิลด์ 2007 วิวพงษ์ชนกกันกลับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับกนกกรใจชื่นนะครับ
มิสไทยแลนด์เวิลด์
น้องส้ม
ค่ะ
Miss Thailand World ปี 2007 พงชนกกันกลับนะครับหรือว่าน้องวิวนะครับ
2009 หนูสิศิริรัตน์เรืองศรี มิสไทยแลนด์เวิลด์
Miss Thailand World ปี
2010 และจูลี่พัชริดารอดคงคา
2009 หนูสี่สิริรัตน์เรืองศรี Miss Thailand World ปี
มิสไทยแลนด์เวิลด์ 2011 ร่วมสนทนาบอกเล่าประสบการณ์
2010 และน้องจูลี่นะครับพัชริดารอดคงคา
พร้อมทั้งแนะนำรุ่นน้องในการพิชิตใจกรรมการ
Miss Thailand World ปี 2011นะครับ 7 9 10 และ 11
ค่ะ And here we have the former Miss Thailand World who will be sharing their experiences on the international pageant with us.
ก็คือปีนี้อยากให้น้องๆมั่นใจค่ะ แล้วก็กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกล้าเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือหนูอยากให้น้องๆฝึกภาษาอังกฤษ คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ภาษาแรกอยู่แล้วของคนไทย แต่ว่าให้พอสื่อสารแล้วก็พูดกับเขาจะดี
We have two picture sets. The upcoming set will be joined by the various sponsors and various organizations who have contributed to the success นะคะบริษัท Better Way ประเทศไทยจำกัดค่ะ
嗯，我是那个从中国国际广播电台。
你好。
你好。
อะไรนะคะ
มาจาก CRI ค่ะ China Radio International ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ我的问题就是知道了，就是中国和泰国两个国家的关系很好，那你有什么打算去增加那个中泰友谊呢？
我觉得这个其实挺大的，因为增加两国之间的友谊对我来说，我很愿意，也愿意去，我很喜欢泰国这个地方，也是我第一次来这儿。昨天我也有去我们看我们国家的民族小熊猫，然后其实也挺兴奋的，因为它其实就代表我们两国之间的友谊的一个这样的一个桥梁，所以我也很愿意。如果说我能够成为两国之间的友好这样的一个关系的话，我当然很开心。
好的 ถามว่าอะไรคะเมื่อกี้ถามว่าประเทศไทยกับประเทศจีนนะคะมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแล้วก็ในฐานะที่เขาเป็นมิสเวิลด์แล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประเทศไทยอยากจะทราบว่าเขามีความคิดหรือมีแนวคิดยังไงบ้างไหมที่อยากจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ